คึกคักทั้งตำบล แห่ขอเลขหลักกิโลเฮี้ยน สุดฮือฮาเลขเสี่ยงขอตรงกันเลขชัดๆ งวดวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ 15 เดือน 10 ปี 2564 สำหรับชุดนี้แนวทางนี้ถือเป็นชุดความหวังของพี่น้องชาวสุรินทร์ที่เขาสมหวังจากเลขหลักกิโลเฮี้ยนมาแล้วไม่ต่ำกว่า 12 งวด และมาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ผิดหวัง เผยเลขเสี่ยงขอตรงกันหลายชุดชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ติดตามข่าวๆเกี่ยวกับความเฮี้ยนความปังของหลักกิโลก็คงพอที่จะคุ้นชื่อคุ้นหู เกี่ยวกับหลักกิโลเมตรที่ 27 ที่ตั้งตระหง่านอยู่บริเวณริมถนนศรีขอรภูมิรัตนบุรี เส้นทางบ้านหนองจอก ตำบลคาละแมะ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ทั้งนี้เพราะคนในพื้นที่เขาเล่าขานว่าเฮี้ยนมาก เพราะก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีก่อนได้มีเด็กหนุ่มมานั่งคร่อมบนหลักกิโล และได้เสียชีวิตในที่สุด รวมทั้งเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกอีกมากมาย ที่คนในพื้นที่เขาเล่าขานกันเกี่ยวกับหลักกิโลนี้ และที่สำคัญเขาบอกว่ามีคนมาขอโชคและสมหวังต่อเนื่องมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 งวด และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะจากข่าวๆล่าสุดเหล่าคนเคยเฮงเคยปังในงวดก่อนๆเขาใจดีเผยชัดๆว่างวดนี้ชุดเลขธูปเสี่ยงทายที่จุดเสียบไว้บนลูกส้มโอเซ่นไหว้เห็นเลขลอยเด่นชัดๆ 094 มิหนำซ้ำถ้าสังเกตดูดีๆ บริเวณด้านหน้าของเลข 9 ก็สังเกตเห็นเป็นเลข 7 ที่ลอยเด่นแบบเลือนลางพอให้ได้ลุ้น และที่เด็ดไปกว่านั้นเลขคู่ 79 ที่เห็นถือว่าบังเอิญสุดๆ ที่ไปตรงกับเลขพญาครุฑที่ปรากฏบนหลักกิโลนี้ ซึ่งก็สวยๆชัดๆ 2079 ยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เพราะในช่วงคืนวันพระที่ผ่านมา ได้มีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าคนในพื้นที่ ได้รวมตัวกันมาเสี่ยงขออีกชุด ซึ่งเขาก็ใจดีเปิดเผยชัดๆว่างวดนี้ได้เลขธูป 446 สุดสวย เอาละสิเพื่อนๆ เลขธูป2ชุด มีเลข 4694 ซึ่งละไมคล้ายคลึงกันสุดๆอีกชุด แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนบอกไม่ชอบไม่โดนใจก็จัดไปอีกชุด ที่งวดนี้คนในพื้นที่เขากระซิบมาว่า เลขหลักกิโลอีกด้านที่ลอยเด่นในงวดนี้เขาขอจัดเต็มกันทั้ง 16 และ 19 สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป นี่ถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางจากพี่น้องชาวสุรินทร์ที่เขาบอกว่าถูกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 12 งวด แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกับเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะรวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ